สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเย็นๆนะครับของวันที่ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งนะครับพี่น้อง ว่าพายุโนรูจะเข้า แต่พอไอดีแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ตะเลือดตนลูกน้อง ตะเลือดตนสัตว์เลี้ยงนะครับอยู่ยากกินยาก มื้อนี้ว่ากองพนมไพรก็เลยพาพี่พาน้องมา เลาะเบิง มาติดตามเบิงว่ามันอยู่เป็นยังอยู่กันยังไง ลูกเต้าเหลาหลอนเฮานะครับ เมื่อมือนะครับเมื่อวานก็ได้ติดตาม พยากรณ์อากาศนะครับ ก็ได้เตรียมแปลงหญ้าไว้แล้วละเมื่อวานนี้ล้อหนึ่งกับอีกมัดหนึ่งนี่มื้อเช้านะครับ ก็เลยมาคิดพ้อ เรื่องราวที่จะแลกเปลี่ยนพี่น้องนะครับสำหรับ สาย ของการเลี้ยงงัวนะครับปศุสัตว์ มือใหม่ สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงงัวคือบ่าวกองพนมไพรเองสิ่งที่จะต้อง เตรียมนะครับสำหรับการเลี้ยงงัว สิ่งที่มันจำเป็นอีหลีนะครับ ก็พอจะสรุปได้ สามสี่ ข้อนะพี่น้องเนาะ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับพี่น้อง ช่วงหน้าฝนช่วงที่มีปรากฏการณ์พายุเข้าแบบนี้ สิ่งจำเป็นอันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของ อ่าหญ้าเรื่องของแปลงหญ้าเรื่องของก้อนฟาง ที่จะให้ สัตว์เลี้ยงเฮา ได้มากินนะครับคันบ่มีกินแล้วมันก็คือคนเฮาอะเนาะ บ่มีข้าวมีน้ำกินจะอยู่จั่งใด นี่ครับคือสิ่งที่ต้องเตรียมเป็นอันดับ ต้นๆนะครับ อันแรกก็คือแปลงหญ้าครับแปลงหญ้าคือหญ้า เตรียมไว้ พายุเข้า สองสามมื้อก็ต้อง มื้อละสองมัดที่กันนะครับ เพราะว่าสั้นงัวก็จะบ่มีอาหารกินล่ะครับพี่น้อง เป็นหยังช่วงนี้ งัวก็จัง ราคาถูกนะครับก็เนื่องจากว่ามันหาหม่องเลี้ยงยาก หาหม่องให้หญ้ายากนะครับมันก็เลยจำเป็นต้องราคางัวถูกนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่บ่มีกำลังบ่มีเวลาก็ต้องขายงัวไปนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมแล้วก็จำเป็นอีก อันนึงก็คือเรื่องของการบริหารจัดการคอกเนาะพี่น้อง คอกนี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับหน้าฝนมา เนี่ยครับ คันบ่จัดการดีๆนี่ น้ำจะไหลเข้า บัดนี้น้ำไหลเข้าแล้วปุ๊บ ก็คือกับคนเฮาอะล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ น้ำไหลเข้าแล้วเฮาสิอยู่จั่งใดเฮาสินอนจั่งใดนะครับ ก็เลยว่าสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างก็คือเรื่องของระบบฟาร์มระบบคอก คอกก็ต้องตั้งอยู่ที่สูงไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับของบ่าวก้องพนมไพรเองนี่ก็สูงเติบอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โดนนะครับพายุหมายความว่าเฮ็ดเถือบออกมาประมาณเมตรกว่าๆยื่นออกมาก็ยังถือกเกินมาฝนสาดคือเก่าล่ะพี่น้องเดี๋ยวต้องจะหาบักจกมาคอยปัดน้ำเพิ่นออกไปทางพุ่นนะครับนี่คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมคือเรื่องของการจัดการคอกนะครับนะการจัดการคอกเฮ็ดจั่งใดคอกจั่งสิบ่แฉะเฮ็ดจั่งใดคอกจั่งสิเป็นตาอยู่นะครับของสัตว์เลี้ยงเฮาเองนะครับคันคอกแฉะมันก็บ่เป็นตาอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะก็คือคนเฮานี่ล่ะมันก็บ่เป็นตั้งแต่นอนแล้วคันคอกเปื้อนคอกแฉะนะครับเหลือโตนสิอยู่จั่งใด สองสามมื้อมานี่นะครับหญ้าก็ต้องเตรียมคอกก็ต้องมาเบิ่งนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดคอกจั่งสิบ่บ่จื้นบ่แฉะนะครับนี่ความจำเป็นหลายๆอย่างของการเตรียมความพร้อมในการเลี้ยงงัวในหน้าฝนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับโรคโรคของสัตว์เลี้ยงเองนะครับบ่ว่าจะเป็นพวกของลัมปีสกินงัวป่วยจั่งซี้เกษตรกรมือใหม่เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวงัวมือใหม่ก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับอยู่คอกเองก็ได้ศึกษาข้อมูลไว้หลายอย่างแล้วคือกันนะครับเนาะว่าจะเรื่องของการเบิ่งวิธีการฉีดยาฉีดวัคซีนนะครับไว้อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเฮ็ดนะครับเนาะกับเรื่องของการเฮ็ดขุมเฮ็ดขุมงัวเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิสามารถเฮ็ดขุมงัวได้แบบลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนในการไปซื้อนะครับเราก็ต้องเรียนรู้นะครับนะมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ออกไปหาหญ้าก็เลยพาพี่น้องมามาเบิ่งนะครับเรื่องของการจัดการงัวในช่วงหน้าฝนปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโชคดีของเกษตรกรมือใหม่คือกับพิณแคนฟาร์มนี่ก็บ่ทันได้พ้อนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งนำงัวเข้าได้ประมาณบ่ทันได้ถึงเดือนนะครับพี่น้องก็เลยมามาชวนพี่น้อง คุยแลกเปลี่ยนแนวคิดกันว่า สิ่งที่ต้องเตรียมหลักๆเลยคือ เรื่องของอาหารการกินแล้วก็เรื่องของ หม่องอยู่หม่องเซานะครับของงัว เรื่องของโรคนะครับ นี่เลย เกษตรกรมือใหม่เฮาจำเป็นต้องที่จะเรียนรู้นะครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศฝนตก พายุเข้านะครับ พายุเข้าแล้วก็มาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง สภาพความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยง อันผู้เพิ่นมีงัวหลาย ผู้เพิ่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เป็นตาเหลือโตนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาเหลือโตน เพิ่นสิอยู่จั่งใดเนาะอยู่อันทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นมีงัวหลาย คิดมาแล้วก็เป็นตาเหลือโตนนะครับ สำหรับ อยู่คอกนี่ก็บ่ทันได้หลายมีอยู่สามตัว ก็ยังอดเป็นห่วงบ่ได้แต่ว่ามื้อนี้ก็คงจะบ่ได้ดังไฟ เนื่องจากว่ามีลม แล้วก็คงจะบ่มียุงหรอก อาการแนวนี้มีแต่ความหนาวล่ะคิดว่า นะครับ ตอนแลงๆก็เอาหญ้ามาให้งัวให้เพิ่นกิน เพื่อที่จะ หมดมื้อ หญ้าก็สิบ่เต็มที่ปานใดนะครับ หญ้าบ่เต็มที่ปานใด ก็เลยเอาเฟืองมาให้กินเดี๋ยว ให้เพิ่นยำไปเรื่อยๆนะครับคิดว่าน่าจะ พอกินอิ่มอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็หมดหญ้าไป ล้อหนึ่งกับอีกมัดหนึ่งครับ มื้ออื่นก็ได้หญ้าแล้ว แต่ว่าพี่น้องที่เพิ่นมีแปลงหญ้าเตรียมไว้ก็ไคแน่เนาะ มีแปลงหญ้ามี ของบ่าวก้องพนมไพรลูซี่กับ กินนารีสีม่วงก็กำลังจะใหญ่ นะครับ ก็เลยพาพี่พาน้องมาชวนพูดคุยเรื่องราวของการ ปัญหาอุปสรรคหรือว่าการเตรียมแปลงหญ้าซึ่งจะที่จำเป็นอีหลีสำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่จะเลี้ยงงัวนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศอยู่คอกมาให้ชม นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจเช่นเคยครับมีเรื่องราวก็มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ มื้อนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม